วันศุกร์ที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2563 การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอหนองเรือ นำโดย นายอภินันท์เมืองคุด ผู้จัดการการไฟฟ้า ได้จัดกิจกรรม BIG Cleaning Day ทำความสะอาดสำนักงาน ตามมาตรการป้องกันไวรัสโควิด-19 โดยได้มีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรคทั้งภายในและภายนอกอาคาร ครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจาก บริษัทโตโยต้าแก่นนครจำกัด สาขาหนองเรือ และกู้ภัยคุณธรรมเต็กก่าดอนโมง พุทธสมาคมจีแซเกาะ